สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับ ผมโอ๊ดเพชรยนต์คนเดิมครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องรถกระบะมือ2 by โอ๊ดเพชรยนต์นะครับสำหรับคลิปนี้ผมเอา Revo ตัวแคปยกสูงมาแนะนำเข้ามาเป็นสีดำเลย สีดำออโต้ปี 21 ครับสำหรับตัวรุ่น 2.4 Entry คันนี้เครื่องยนต์ดีเซลนะตัวรุ่นขับ 2 นะครับรถมือเดียวเลยนะไมล์แท้สภาพสวยนะครับใครที่หารถกระบะตัวแคปยกสูงไว้ใช้งานนะครับไว้ใช้งานส่วนตัวไว้ใช้ในธุรกิจส่วนตัวได้หมดเลยนะครับออกรถได้สบายมากนะใครที่หารถกระบะตอนนี้นะครับนะไม่ว่าจะทำอาชีพ เป็นเจ้าของธุรกิจหรือ พนักงานบริษัทเกษตรกรผู้รับเหมาออกรถได้หมดเลยใครที่หารถกระบะมือสองไว้ใช้งานนะครับโทรหาผมได้เลยนะตามเบอร์ด้านล่างผมขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ 0984465222 ID Line OAT667 ครับออกรถช่วงโปรโมชั่นก่อนสิ้นเดือนนี้นะครับผมมีส่วนลดค่าใช้จ่ายในส่วนของตัวค่าดำเนินการให้นะครับใครที่ติดต่อเข้ามานะครับอยากได้ส่วนลดตรงนี้ต้องการความพิเศษแบบนี้นะครับติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับเป็นโปรโมชั่นเฉพาะของทางผมนะของทางช่องผมเท่านั้นเองนะครับในส่วนของตัวส่วนลดค่าดำเนินการแต่ยังดูแลรถให้เหมือนเดิมนะครับสนใจโทรเลยครับเบอร์ด้านล่างขึ้นไว้ให้ตลอดนะครับคันนี้ทีนี้มาเรื่องของตัวสภาพตัวรถแล้วก็ราคาคันนี้ราคาเราเปิดอยู่ที่ 519,000 บาท นะครับครึ่งแสนนะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 9,000 ประมาณ 9,000 นะครับรายได้ 20,000 บาทมีเครดิตออกรถได้เลยนะถ้าหากว่าต้องการข้อมูลการออกรถเพิ่มเติมคันนี้นะครับโทรหาผมและคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันว่าเป็นยังไงนะครับคันนี้จะเลขป้ายทะเบียน 2630 นะถ้าสนใจคันนี้แคปหน้าจอเลขป้ายตรงนี้และทักผมเข้ามาว่าสนใจคันนี้นะครับส่งเป็นรูปมาให้ผมเลยเดี๋ยวผมดูรายละเอียดให้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางช่องทางคลิป short นะครับบ้านแดงหรือตอตอนะครับผมมีรายละเอียดรถให้หมดเลยไม่ว่าจะติดต่อผมจากช่องทางไหน พูดคุยได้นะครับมาดูรายละเอียดตัวรถกันต่อนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้ไฟหน้าเป็นโคมเดิมเข้ามานะครับเป็นแบบ multi reflector นะครับไฟเลี้ยวไฟสูง built-in เรียบร้อยนะครับกันชนไม่มีรอยเบียดนะครับไม่มีรอยครูดมาแก้มด้านข้างเหลี่ยมสันตัวรถนะครับ เหลี่ยมสันสวยๆตามนี้เลยกระจกมองข้างมาพร้อมตัวไฟเลี้ยว ฝากระโปรงไม่มีบุบไม่มีรอยกระแทกกระจังด้านหน้าจะเป็นสีเทาโลโก้โครเมียม นะครับ ให้ดูเลยไฟทั้งสองข้าง นะ ข้อดีของไฟหลอดไส้คือเปลี่ยนหลอดง่ายดูแลรักษาง่ายหลอดไม่แพง นะจะไม่เหมือนกับตัวไฟพวกโปรเจคเตอร์พวก LED อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวใต้ท้องครับด้านหน้ากันแคร้งนะตัวกันชนด้านล่างไม่มีรอยกระแทกหนักๆมาไม่มี โอเคนะอันนี้คือไม่มีรอยการกระแทกเข้ามา ส่วนตัวกระจกนะครับกระจกบานหน้าเป็น part เดิมด้วย นะ ก็จะมีคำเตือนแล้วก็โลโก้โตโยต้าที่กระจกหน้ารถแบบนี้บานเดิมทั้งคันติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับในงบประมาณ 519,000 บาทนะใครที่สนใจใครเห็นรายละเอียดเบื้องต้นเนี่ยโอเคเลยนะครับโทรสอบถามเข้ามาได้เลยก่อนที่รถติดจองตอนนี้รถยังว่างอยู่นะครับทีนี้เดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้า ให้ดูครับนี่ซุ้มล้อด้านหน้า เห็นไหมครับ อันนี้คือรายละเอียดเดิมๆของตัวรถหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวโช้คตัวสปริงนะครับ โครงสร้างตัวรถนะครับ ซุ้มล้อ รวมไปถึงล้อแม็กขอบ 17 ได้ดิสหน้าดัมหลังล้อแม็กสีเทา ยาง Bridgestone นะครับ ใส่ยาง Bridgestone มาเลยคันนี้ ยางปี 23 ได้ยางปี 23 นะครับ อันนี้ผมให้ดูนะ ผมให้ดูนะครับ ตัวแชสซีเดิมแชสซีเดิมครับ ของเดิมหมดเลยนะ นะครับ นี่นะ ช่วงล่างไม่มีการจมน้ำมานะครับอันนี้คือต้องบอกก่อนนะ ช่วงล่างที่เห็นคือไม่มีจมน้ำกับสีก้อไม้ตัดต่อไม่มีนะครับ body ตัวรถตัดต่อไม่มีชนหนักซ่อมหนักมาไม่มีนะครับคันนี้รถเดิมแชสซีเดิม body เดิม อันนี้เราบอกกันแบบนี้เลยนะครับผ่อน 9,000 ครับ ราคาเปิดอยู่ที่ 519,000 บาท สนใจโทรเลยนะ รายละเอียดตัวรถเนี่ยคือต้องบอกเลยว่าสวยเดิมนะมาดูด้านท้ายกันนิดนึง ด้านท้ายไฟท้ายจะเป็น LED มันจะเป็นเลข 3 หันหน้าเข้าหากันแบบนี้นะ บางคนบางท่านเรียกรุ่นไฟท้ายไม่ถูกบอกที่เป็นเลข3เนี่ยรุ่นนี้เลยที่เป็นเลข3นะครับ แล้วก็โลโก้เป็นพวกโครเมียมพวกนี้ยังอยู่ครบ มีไฟเบรกดวงที่ 3 มีมือจับเป็นโครเมียม แต่ว่าตัวรุ่นนี้ยังไม่มีกล้องนะ ยังไม่มีกล้องมาให้นะครับ แล้วก็กันชนท้ายเนี่ย กันชนด้านท้ายอ่ะก็จะโล่งๆแบบนี้ไม่มีเซ็นเซอร์ แต่ถ้าจะติดเซ็นเซอร์เดี๋ยวผมติดให้เลยนะ แต่ต้องมาซื้อกับผมนะ เดี๋ยวผมติดเซ็นเซอร์ให้ รถตู้ตัวรุ่นนี้ไม่มีกล้องนะแต่ผมเพิ่มความสบายให้ความสะดวกสบายในการถอยก็คือตัวเซ็นเซอร์ จะได้ช่วยเวลาขับเวลาถอยเนาะเพราะว่าเวลาถอยเนี่ยพอไม่มีกล้องเป็นรถกระบะเนี่ยมันถอยยาก มันกะลำบาก มีเซ็นเซอร์ยังช่วยได้นะครับโทรเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวผมใส่เซ็นเซอร์ให้เลยคันนี้นะให้ลูกค้าก็ไปเลยนะครับแล้วก็กระบะท้ายมีกันกระแทกท้ายแม็กไลเนอร์นะครับ ฝาท้ายก็ใส่แม็กไลเนอร์มาให้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของตัวโครงสร้างด้านท้ายครับ โครงสร้างเดิมเหมือนกันนะครับสะโพกหลังขวานะครับ ตัวกระบะด้านท้ายของเดิมครับอันนี้ของเดิม ของเดิมหมดเลยนะมีที่ยึดของให้ด้วยใครที่แบบขนของบ่อย ต้องการที่ยึดของก็จะมีทั้งหมดฝั่งละ3ขอแบบนี้นะตัวเกี่ยวตัวยึดนะครับอันนี้ตัวแม็กไลเนอร์ใส่มาให้กระบะก็ของเดิมครับ รถมันไม่ได้มีการชนหนักอะไรเข้ามาอยู่แล้วนะครับ รถไม่มีการชนหนักเข้ามาแชสซีแรงต่างตัวเดิม ด้านท้ายไม่มีการชนนะครับ แล้วก็ใต้ท้องอ่ะเดี๋ยวผมมุดให้ดูใต้ท้องนะครับ ให้ดูสภาพ มียางอะไหล่มาให้โครงสร้างตัวรถเดิมอันนี้ให้ดูนี่ผมมุดให้ดูเบื้องต้นเลยนะครับโอเคนะรายละเอียดนะครับ ทีนี้ภายในคันนี้เลขไมล์มันอยู่ที่130,000 นะ ไมล์130,000ตามนี้เลยเลขไมล์ตัวรถ นะครับไมล์130,000พวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction ตั้งแต่ตัวรุ่น Entry เลยคันนี้ตัวรุ่น Entry นะ ทำอะไรได้บ้างครับนี่ครับ ก็สามารถเลือกโหมดได้เพิ่มเสียงลดเสียงสั่งงานด้วยเสียงรับสายโทรศัพท์ได้ นะครับแล้วก็ตัวรุ่นนี้ก็จะมีจอ เป็นจอ touch screen แต่ว่าไม่มีกล้องนะอย่างที่ผมบอกไปเดี๋ยวผมใส่เซ็นเซอร์ให้แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้พร้อมEco Mode Power Mode มาให้เกียร์ออโต้6 speed สำหรับตัวรุ่นนี้ นะครับภายในก็กว้างนะก็จะเป็นตัว Smart Cab นะครับขนของด้านหลังเพิ่มเติมก็ได้หรือจะให้คนนั่งก็ได้นะครับตัว Smart Cab นะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะผ้า สภาพสวยตามนี้ นะครับเนี่ยรายละเอียดต่างๆตัวรถเดิมหมดครับกระจก part เดิมลำโพง4จุดวางของวางแก้วน้ำได้โครงสร้างตัวรถเดิม โครงสร้างเดิมนะครับ โอเคอันนี้ให้ดูฝั่งขวาแล้วทีนี้เดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่อง เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องแล้วเดี๋ยวไปดูฝั่งซ้ายกันก่อน นะครับก่อนดูห้องเครื่องนะเดี๋ยวผมให้ดูฝั่งซ้ายก่อนอีกนิดนึง นะครับ ว่าสภาพเป็นยังไงนะครับ นี่เลยสภาพตัวเบาะเดิม เบาะ เป็นเบาะผ้านะครับแต่ว่าสภาพสวยๆตึงๆมาแบบนี้และเพดานก็สะอาดสะอ้านแบบนี้เลย ถือว่าโอเคนะนี่พลาสติกห่อหุ้มอยู่เลยนะครับทั้งสองฝั่ง นะ แล้วก็ตัว cab ก็จะเปิดได้แบบนี้ ตัวเปิด cab อยู่นี้เลย นะไม่ต้องคล้องเข้าไปเยอะเหมือนบางรุ่นนะครับ กระจก part เดิมนะครับโครงสร้างตัวรถเดิม อันนี้โครงสร้างตัวรถเดิม นะที่เหลือไม่มีแล้วครับรถสภาพสวยพร้อมใช้สภาพสมบูรณ์ ในราคา 519,000 บาท ฟรีดาวน์ออกรถได้ทุกอาชีพทุกอาชีพเลยนะ ขอแค่คุณทำงานมีรายได้จะเป็นพนักงานบริษัทหรือเจ้าของธุรกิจค้าขายนะครับเอกสารครบชัดเจนรายได้ชัดเจนคันนี้ขอแค่เพียงมีรายได้ 20,000 บาทมีเครดิตฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผมมีไฟแนนซ์เซ็นทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดใครอยู่ไกลๆต่างจังหวัดนะแบบไม่สะดวกลงมาผมส่งไฟแนนซ์ขึ้นไปเซ็นให้ได้นะครับมีส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะครับถ้าหากว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรสอบถามได้เลยนะรีบตัดสินใจนะครับคันนี้นะออกแล้วก็ผมเห็นคลิปนี้แล้วเดี๋ยวผมติดเซ็นเซอร์ให้เซ็นเซอร์ซ้ายเซ็นเซอร์ท้ายติดเพิ่มเติมให้นะครับโทรเลยครับ 0984465222 นะครับ ID Line OAT 667 ครับติดต่อเข้ามาได้เลยได้รถปี 21 เกียร์ออโต้แถมเซ็นเซอร์ท้ายให้ด้วยติดคิ้วกันศาสตร์เพิ่มให้อีกนะครับเป็นโปรโมชั่นของผมสำหรับช่องนี้เลยนะครับ ไปช่องอื่นไม่ได้นะต้องมาหาผมที่ช่องนี้เท่านั้นแล้วโทรหาผมเลยนะครับทีนี้ครับอย่าเพิ่งไปไหนครับเดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างด้านหน้า เดี๋ยวมาดูว่าสภาพห้องเครื่องเป็นยังไงสมบูรณ์มากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวมาติดตามกันครับ มาดูรายละเอียดในห้องเครื่องกันต่อนะครับคันนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ อันนี้คือผมอาจจะไม่ได้ สตาร์ทนะเพราะว่า ตัวรถเหมือน น้ำมันจะไม่มีก็เลยไม่อยากสตาร์ทนะครับแต่เครื่องยนต์ปกติแน่นอนนะครับสามารถนัดดูรถเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวให้ดูสภาพก่อน นะฮะสภาพตัวรถนะครับก็ห้องเครื่องเดิมเลยนะครับแห้งๆแบบนี้ นะครับตัวรถเองไม่มีการชนหนักอะไรเข้ามาอยู่แล้วกล่องตัวนี้จะเป็นตัวกล่องหัวใจสำคัญของระบบเบรกเลย นะครับแล้วก็ตัวหม้อลมเบรกนะครับฝุ่นอาจจะเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ฝุ่นเยอะแต่ที่แน่ๆหัวน็อตเดิมฝากระโปรง part เดิมมีปั๊มโตโยต้าตรงนี้ นะครับ ส่วนโครงสร้างด้านหน้าเดิมแน่นอนครับรูน็อตรูกลมนะครับ mark ตำแหน่งตัว R ตัว L นี่คือเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับไม่มีขยับนะคานหม้อน้ำตรงชัดเจนไม่มีการตัดต่อโครงสร้างเดิมนะครับแผ่นเพจตัวรถครับนี่เลยครับชัดเจนนะไม่คดไม่งอรถผลิตปี 2021 และโครงสร้างตัวรถเดิมเหมือนกันนะโครงสร้างตัวรถเดิมหัวน็อตเดิมครับ ฝากระโปรง part เดิมนะครับรูน็อตรูกลมเดิมเหมือนกันนะครับไม่มีรอยคดนะครับหรือการซ่อมอะไรพวกนี้ไม่มีนะ แต่พวกนี้รูกลม น่าสนใจมากนะครับสำหรับคันนี้นะผ่อนแค่เริ่มต้น 9,000 นะครับสำหรับคันนี้ Revo 2.4 Entry ตัวรุ่น Smart เป็นตัวแคปยกสูง Prerunner 519,000 บาทฟรีดาวน์ได้เลยเงินเดือน 20,000 บาทมาหาผมนะครับใครที่หารถใช้งานรถกระบะใช้งานนะครับอยากเอาไปใช้งานต่างจังหวัดนะครับซื้อไปใช้ในครอบครัวนะครับได้เลยนะครับฟรีดาวน์ได้ครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้น 9,000 บาทดอกเบี้ยพิเศษมีให้ทุกกลุ่มอาชีพสนใจโทรเลยนะครับ 0984465222 ID Line OAT 667 ครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะผมโอ๊ดเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนจากกัน กดติดตามช่องผมไว้ด้วยรถกระบะมือ2 by โอ๊ดเพชรยนต์นะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถสวยๆเข้าใหม่แบบนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ